ลูกนี้เก็บได้แล้ว โอเค อุ้ยตายตรงนู้น <laughs> นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวเต็มเลย นี่ค่ะ วันนี้ได้ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาสวนนะคะ พามาเก็บผัก แล้วก็มาอัปเดตสวนที่ไม่ได้มาประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามมารับชมกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมสาระดีๆนะคะ ขอคนละ 1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เพิ่งมาสวนนะคะ ไม่ได้มาสวนอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าฝนตกตลอดเลยนะ นี่ค่ะ ดูแตงกวา เดี๋ยวพามาเก็บแตงกวาค่ะ แตงกวาของไทยนะ แตงกวาลูกเล็ก ลูกมันไม่เล็กเลยค่ะ มันใหญ่ เพราะว่ามันใหญ่เกินนะเนี่ยค่ะ นู่น ตรงนี้ด้วย เยอะไปหมดเลย ส่วนตรงนี้ก็ลมแรงนะคะ มะระ ค้างมะระล้มนะคะ ล้ม ล้ม ล้มแบบ น่าจะล้มมานานด้วยแหละ เนี่ยค่ะ ล้ม มะระค้างล้ม ลมแรงขนาดไหนเพื่อนๆที่ดูแล้วกันเนี่ยค่ะ ค้างล้มเลยนะ <laughs> ข้าวโพดก็ล้ม ข้าวโพดล้มระเนระนาดเลย โอ้โห ผักบุ้ง ผักบุ้งงามมาก มะเขือ ไม่ได้เก็บ ล้มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มีงานต้องทำเยอะเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวมาเก็บผักกันก่อนนะคะ เก็บแตงกวาค่ะ แตงกวาจิ้มน้ำพริกนะ นี่ค่ะ ไว้นี่ก่อนเนาะ นี่ด้วยนะคะ เนี่ยไซส์แบบนี้กำลังกิน เมื่อกี้ใหญ่ไป นี่ข้างล่างด้วยค่ะ อึ๊บ อีกลูกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ได้ประมาณนี้ เก็บแตงกวาด้านในด้วยค่ะ อันนี้ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผสมดอกนี้ด้วย แบบนี้กำลังกินนะทุกคนเนี่ย มันกำลังจะอร่อย แต่ว่าเมื่อกี้ใหญ่ไปค่ะ นู่น อันนู้นด้วย ไม่รู้เห็นแล้วนู่น เห็นไหมคะ อุ้ย ยังไง ยังไง เอาได้ไหม โอเค ได้แล้ว นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวต่อเลยนะคะ นี่ อุ้ย ตาย <laughs> ถั่วฝักยาวเจอแตงกวาอีกแล้วนู่น อ่ะ เก็บแตงกวาไปก่อน เดี๋ยวค้างพังค่ะ ก้อยกลัวค้างพัง เก็บไปก่อน ได้แล้ว เฮ้ย เราจะได้เก็บถั่วฝักยาวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อ่ะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาว เก็บถั่วฝักยาวด้วยค่ะ หมุนเอาแล้วกัน หมุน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  โอเค นี่ลูกนั้นก็อีกวันนึงก็เก็บได้แล้วแตงกวา มีถั่วฝักยาวที่ก้อยเก็บที่มันแก่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เก็บได้สองฝักเลยเก็บเลยนะคะ จริงๆทิ้งไว้อีกหน่อยนึงก็มันก็จะอ้วนกว่านี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวก้อยไม่ได้มาสวนบ่อยค่ะ ฝนตก เราก็เลยต้องรีบเก็บบางอันที่กินได้ก็เก็บไปเลยนะคะ อันนี้แก่แล้วเดี๋ยวปล่อยเป็นเม็ด แล้วเดี๋ยวเอาเมล็ดไว้ปลูกปีหน้าด้วย ทิ้งไว้เป็นเมล็ดเลยค่ะ นี่อันนี้ ยาวมากเลยทุกคน ถั่วฝักยาว ยาวจริงๆนะคะ ถั่วฝักยาวยาว นี่ ยาวเป็นเมตรเลย นี่ค่ะ อันนี้อีก ถั่วฝักยาว ได้กินตำส้มตำแน่นอนแน่นอนนะคะ ตอนนี้ อุ้ยนู่น ตายแล้วเพิ่งเห็นค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ ถั่วฝักยาว อันนี้ถ้าปล่อยอีกหน่อยก็แก่นะคะ ต้องรีบเก็บ หมุนเอา อันนี้แก่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวปล่อย อันไหนแก่ก็ปล่อย อันไหนกินได้ก็เก็บ ด้านบนก็มีเยอะเลย ด้านบนเนี่ยค่ะ เนี่ย อุ้ยตายตรงนู้น <laughs> นี่ค่ะถั่วฝักยาวเต็มเลย แต่มันแก่แล้วอะค่ะทุกคนเนี่ย อันนี้พอได้อยู่อะ พอได้เก็บ อันนู้นไม่ได้แล้วค่ะ สองอันนี้ไม่ได้ละ เนี่ยสี่อันนี้ไม่ได้ละ แก่ละ อุ้ย อันนี้ก็แก่ แก่โอเคได้ประมาณนี้นะคะ1 กรัมถั่วฝักยาว ก็หาแค่แถวเดียวนะ ไม่ได้ไปหาฝั่งนู้นนะ แถวนี้ก็พอแล้วค่ะวันนี้ แตงกวาญี่ปุ่น อันนี้แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ นี่ มันวายแล้วล่ะ ก้อยก็เก็บละสุดท้าย นี่ ลูกไม่สวยแต่กินได้ แล้วเดี๋ยวต้นก้อยถอนเลยนะคะ ถอนเลย ถอนเลย เด็ดเลย ให้มันเหี่ยว มะเขือเทศเชอรี่ค่ะ เดี๋ยวก็เก็บไปทั้งขั้วเลยแล้วกัน เด็ดไปเลย แบบนี้ค่ะ นี่อันนี้ด้วย เก็บเป็นขั้วไปเลยนะคะนี่ เพราะว่าทั้งหมดนี้มันสุกพอดีเลย ถ้าสุกหมดก็เก็บแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ นี่ได้แล้วค่ะ มะเขือเทศ เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้นด้วยนะคะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเยอะเลย พันธุ์นี้เป็นเชอร์รี่นะคะ หวานมากเลยค่ะ ยิ่งสีแดงยิ่งหวาน สีส้มจะออกเปรี้ยวๆหน่อย ตำส้มตำก็ดีค่ะ รสชาติดี กินสดก็อร่อยนะคะ หวาน เก้งกี่ชอบมากเลยอันนี้ มะเขือเทศเชอร์รี่นะคะ นี่มะเขือเทศเยอะมากค่ะ เก็บไปเลยแล้วกัน สีส้มไม่รู้เอาไว้ก่อน ให้มันแดงอร่อย แดงแล้วจะหวาน แบบนี้ ข้างบนนี่แบบเยอะมาก เนี่ย นู่นอีกนะ นู่นอีกข้างใน ข้างในอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวก็เปิดดูแล้วหาดูนะคะ มะเขือเทศเชอรี่ค่ะ เก็บกะเพราค่ะ กะเพราเริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวก็จะเก็บไปทำกะเพราแช่แข็ง เก็บไปเลย นี่ค่ะ อันนี้ต้นนี้ยังไม่เด็ดยอด แต่ก็เด็ดยอดไปเลยแล้วกัน ต้นนี้ค่ะ เด็ดไปเลย อันไหนก็ยังไม่เด็ดยอดก็จะทยอยเด็ด แล้วก็อันไหนที่เริ่มออกดอกก็จะเก็บเพื่อจะทำกะเพราแช่แข็ง นี่หญ้านะคะ ถอนด้วย นี่ก็หญ้า ถอนไปเลย ถอนด้วยเก็บด้วย ถอนหญ้าด้วยกะเพราด้วย เนี่ยค่ะ กะเพราด้วยค่ะ อันนี้เป็นพริกแดงนะ แต่ว่าก็จะเก็บเอาไปทำน้ำพริก ตำน้ำพริกนะคะ เก็บเอาเมล็ดอ้วนๆหน่อย นี่ค่ะ พริกแดงนะ พริกแดงอ่อน เอาไปทำน้ำพริกนะคะ อีกสักเม็ดหนึ่งแล้วกัน ได้แล้วค่ะ พริกแดงอ่อนค่ะ เก็บมะเขือค่ะ มะเขือเปราะเจ้าพระยา นี่ค่ะ กำลังแกงเลย ได้แล้วลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็เก็บไปเลยนะคะ จะมีอีกนะ อันนี้เป็นมะเขือรุ่นแรกค่ะ รุ่นแรกที่ก้อยปลูกนะเนี่ยค่ะ เนี่ยเก็บไปก่อนเลย นี่ลูกหนึ่ง รุ่นแรกก็จะออกมาไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ลูกหนึ่ง อันนี้ลูกเล็กเก็บไว้ก่อน นี่อันนี้ยังลูกเล็กอยู่เก็บไว้ก่อน มีลูกนี้เก็บได้แล้ว โอเค ได้แล้วค่ะ มะเขือค่ะ มะเขือเจ้าพระยานะ โหระพาสักหน่อยค่ะ จะไปผัดนะคะ ผัดหอยลายค่ะ มีหญ้าด้วย เก็บหญ้าไปด้วย มาเริ่มมาเลย ก็จะเด็ดเอาเฉพาะยอดนะคะ เนี่ย เด็ดยอดไปก่อนเดี๋ยวมาตกแต่งต้นทีหลัง เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากค่ะ อยากรีบเก็บแล้วก็รีบไปนะคะ รีบกลับบ้าน ไปทำอาหารให้กับลูกชายกับสามี หอมๆเลยค่ะ โหระพา โหระพาชุดแรก <laughs> ได้แล้วค่ะ โหระพา ค่ะ มะระเก็บได้แล้วนี่ ได้แล้วค่ะมะระ เดี๋ยวหาอีกนะ มีอีกค่ะ มีเยอะเลย แต่มันอยู่ในใต้ใบนะคะ มองไม่ค่อยเห็น ลูกอ่อนก็มีค่ะเนี่ยค่ะ ยังมี ติดลูกก็มี อ๋อ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้เยอะเลยค่ะ มะระ มะระญี่ปุ่นนะคะ มะระโอกินาวานี่ อันนี้เล็กเกินไปเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าใบมันเยอะเกินเดี๋ยวก็จะมาเก็บใบนะคะ อันนี้ลูกนี้เล็กเกินไปไว้ก่อน นี่ค่ะ เล็กเกินไปไว้ก่อน วันนี้ได้2ลูกค่ะ มะระค่ะ เมื่อกี้ก้อยเพิ่งเอาพริกขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ค้ำนะมาค้ำไว้บางต้นนะคะ ที่มันล้มนะ เนี่ยค่ะ ส่วนมะเขือก้อยก็ใช้เหล็กนะคะ โค้งอะเหล็กโค้งค้ำโคนไว้ ก็เดี๋ยวค่อยมาถอนหญ้านะคะ วันนี้น่าจะได้แค่นี้ก่อน เพราะว่าร้อนมากค่ะ ตอนนี้ก้อยกลับมาบ้านแล้วนะคะ และนี่ก็คือผักที่ก้อยเก็บได้ในวันนี้ พอตอนที่เก็บมามันจะสลบหน่อยอะค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อน ก้อยเอามาแช่น้ำแล้วก็เก็บไว้ในที่เย็นมันเดี๋ยวมันจะฟื้นตัวมากกว่านี้นะคะ เก็บผักวันนี้ได้ประมาณขนาดนี้เลยนะคะ กินได้อีกหลายวันเลยค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ